มาแล้วครับรอบนี้ ตอนแรกว่าจะเป็นเมลอน เนื้อส้มนะแต่พอดีรู้สึกว่า มัน ขาดตลาด ก็เลยเอาเป็นเนื้อเขียวเนี่ยแหละ เป็นเมลอน ปรินเซสนะครับ แล้วก็ นึกไอเดียมาเอ๊ะทำไมมันเป็นแตงสีแดงเปลือกดำ อยากลองด้วยก็เลยเอามาด้วยอีกซองหนึ่ง ถ้าเป็นเมลอนที่เราซื้อในซองอะนะ เขาจะ มีป้องกันเมล็ดพันธุ์มาด้วยจะเป็นสีเนี้ย ก็คือตัวนี้มันมีซองอะนะ แต่ของแตงโมอะมันไม่มีอะ แตงโมไม่มีซองด้านใน ก็ถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นเม็ดเลย อยู่ด้านใน เอาไม่เห็นอีกเม็ดอยู่ด้านใน มันเหมือนเม็ดแตงโมอ่ะ เราก็ จะแกะแช่น้ำดูก็คือดูแล้วสีมันไม่เหมือนกันนะตอนแรกว่าจะแยก ถ้วยแช่ ให้มันเป็นของใครของมันแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ รวมได้เลย เดี๋ยวลองดูก่อน สักกี่เม็ดดี 1 2 3 4 5 6 6 7 8อันนี้ดูแปลกๆ9 10 เม็ด เอาแค่10 เม็ดพอ อันนี้น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น10 เม็ดแล้วก็เอาเมลอน สักครู่นะ ลองดูไปก่อนนะ ไม่รู้มันอัตราการ งอกมันเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่เมลอนนี่ผมว่าจะเอาสัก ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เพราะว่ารังโฟมมันมี ไม่เยอะ ก็เลยเอาแค่นี้แหละ รังโฟมมันมีน้อย เพราะโตไปก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราคงไม่สามารถ ให้มันงอกรูหนึ่งหลายๆต้นได้ไง เพราะรังโฟมเจาะรูไว้รังละ2ต้น เป็นรังละ2ต้น2ต้นนะ เดี๋ยวคนหน่อย นี่โต๊ะช่างไฟนะครับไขควงวัดไฟเลยไม่มีไฟแน่นอน คนได้ ทิ้งหมดละ ก็เดี๋ยวคืนนี้หมักเม็ด น่าจะ2 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเอาออกแล้วก็หมักเลย หมักในถ้วยเนาะ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ทยอยทำให้มันสั้นๆอันนี้คือเตรียมเม็ดเตรียมเมล็ดสำหรับการเพาะ ในนี้นะ ทิชชู่ไม่ได้เพาะใน peat moss เอาในทิชชู่ก่อนให้มันงอกรากมาให้รากมันงอกมาก่อน แล้วค่อยไปลง อย่างอื่น ว่าจะลงน้ำหรือว่าลงถ้วยปลูกเลย โอเค